คุณกำลังรับฟังรายการ เรื่องเล่าจากห้องรับแขก ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกเรื่องเล่า ทุกเรื่องราวในรายการ เรื่องเล่าจากห้องรับแขก สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากห้องรับแขกค่ะ สถานการณ์ค่ะ อิทธิพลพายุวิภาเนี่ยทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ บางพื้นที่เนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ ซึ่งวันนี้เองค่ะ เราทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้า นครราชสีมาค่ะ ก็ได้มีข้อมูลดีๆนะคะ มาฝากกับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เวลาที่ฝนตกมันก็จะมีทั้ง ทั้งคนจมน้ำเนาะทั้ง
อืม
สัตว์มีพิษอะไรต่างๆนานาทั้งไฟฟ้าช็อตต่างๆนานาเลยนะคะพี่เอคะอยากให้พี่เอค่ะถ้าหากว่าน้ำป่าไหลหลากมาเนี่ยสมมติว่าพายุวิภาเนี่ยมันมาแรงจริงอ่ะ
อืม อืม
ถ้าพบเห็นคนตกน้ำจมน้ำเนี่ยเราจะมีวิธีช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อน ก่อนที่เราจะไปฟังวิธี เอ่อ ที่ป้องกันการจมน้ำนะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์สายด่วนนะคะ รับแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมอะค่ะ ของ เอ่อ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือว่าปภนะคะ ก็คือสายด่วน หนึ่ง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  ต่อห้านะคะ ค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ว่าเราพบเห็นคนตกน้ำหรือจมน้ำนะคะ กรมควบคุมโรคอะค่ะ ก็ห่วงใยประชาชนนะคะ ก็ขอให้ยึดหลักสี่ห้ามแล้วก็สี่ให้ค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
สำหรับสี่ห้ามนะคะ ก็คือห้ามหาปลาในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังอะค่ะ โดยเฉพาะในบริเวณที่มีน้ำไหลหลากค่ะ
อืม
เพราะว่า เอ่อ เวลาท่านไปหาปลาท่านอาจจะจมน้ำได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามที่สองคือห้ามดื่มสุราแล้วลงไปเล่นน้ำค่ะ เวลาที่คนดื่มสุราจะมีอาการยังไงคะ
เมา มึน
เมาแล้วก็เดินเซใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติอยู่บนบกนี่ก็น่าเป็นห่วงแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ถ้าลงไปเล่นน้ำคิดดูสิคะว่ามันอันตรายแค่ไหนนะคะ
อ่า อืมค่ะ
อืม
คือห้ามที่สองห้ามดื่มสุราค่ะ
ค่ะ
ห้ามที่สามก็คือห้ามเดินผ่านหรือขับรถฝ่ากระแสน้ำท่วมค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นในคลิปในโซเชียลนะคะ ที่ว่ามีน้ำท่วมแต่ว่าข้ามถนนไปอีกนิดนึง
อ่า
อืม
เราก็จะถึงบ้านเราแล้ว
อืม
เราก็
ค่ะ
เขาเรียกฝืนไปใช่ไหมคะ?
ฝืนฝ่า
อืม
ฝ่าน้ำเชี่ยวไปนะคะ
อืม
ก็ปรากฏว่ารถของท่านอาจจะลงไปในน้ำค่ะ
อ
แล้วก็
โอ้ค่ะ
ืม
อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือห้ามที่สามค่ะ
ค่ะ
ต่อไปห้ามที่สี่ก็คือห้ามเด็กลงเล่นน้ำค่ะ เพราะว่าช่วงน้ำท่วมอะค่ะ มันอาจจะมีน้ำไหลหลากมานะคะ มันก็อันตรายนะคะ
ค่ะ
สำหรับสี่ให้ค่ะ ก็คือให้อพยพไปยังพื้นที่สูงค่ะ
มีอะไรบ้างคะ? อืม
แล้วก็ให้ออกจากพื้นที่ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ให้ที่สองคือให้สวมเสื้อชูชีพค่ะ หรือว่านำอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ติดตัวไปด้วยกรณีเกิดน้ำท่วม
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะน้องหนิง
กรณีที่เกิดน้ำท่วมเนาะ ก็สวมชูชีพไปด้วยเนาะ อุปกรณ์ลอยน้ำได้ อะ
ค่ะ
กระติก
เรือ <chuckles>
กระติกไง
ค่ะถ้าใครมีเรือก็เรือนะคะ ห
<chuckles>
ค่ะ
รือถ้าใครมีแกลลอนเปล่า
อาแกลลอนกระติก
อา ค่ะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
บาง บางบ้านอาจจะมีลูกมะพร้าวหาอะไรไม่ได้ก็อาจจะลูก
อืม อา
อืม
มะพร้าวที่มันลอยน้ำได้
ค่ะ
ก็อาจจะช่วยชีวิตเราได้นะคะ กรณี
ค่ะ
ค่ะ
ที่เกิดอุทกภัยนะคะ แล้วก็ให้ที่สามก็คือให้เดินทางเป็นกลุ่มค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราจะได้ช่วยเหลือกันทันนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ อย่าไปคนเดียว
ต่อไปใช่อย่าไปคนเดียวค่ะ
อา
นอกจากจะเหงาแล้วยังอันตรายได้นะ
ค่ะ
เออ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ให้ที่สี่ก็คือให้ติดตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะค่ะ
อื ม
ค่ะ
เพื่อที่ว่าถ้าช่วงไหนพายุมันกำลังจะเข้ามาเราจะได้มีการเตรียมตัวได้ทันท่วงทีค่ะ
อื
ท่านผู้ฟัง
มค่ะ ก็
ค่ะ
ล่าสุดค่ะพี่เอ ที่เมื่อกี้ปภ
อืม
โคราชเราก็ออกเตือนแล้วนะคะ บอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
โคราชเนี่ยก็
อืม
จะได้รับอิทธิพลจากพายุวิภาด้วย ยังไงต้องระวังนะ
ค่ะ
อืม
คะ แล้วพี่เอคะ นอกจากจะช่วยเหลือในการป้องกันการตกน้ำจมน้ำนะคะ ช่วงหน้าฝนแบบเนี้ย เรื่องอื่นที่เราต้องระวังมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ
ก็สัตว์มีพิษต่างๆค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างประสบการณ์ตรงนะคะ เอ่อ รองเท้าอะค่ะ ก่อนที่ช่วงน้ำท่วมบางทีสัตว์ต่างๆมันจะขึ้นมาบนบ้านเราอะค่ะ
อาค่ะ
อืม
มันอาจจะไปอยู่ในรองเท้าของเราก็ได้
ค่ะ
อืม
อย่างของกรณีพี่เอเองนะคะ
เป็นไงคะ
มีเขียดตะปาดนะคะ
อะไรคะ?
บ้านน้องหนิงเป็นคนบุรีรัมย์แถวบ้านเรียกอะไรคะ ตัวอะไรคะ <laughs> บ้านพี่เอมีเขียดตะปาดค่ะ
เขียดเขียดตะปาด อื
เข้าไปในรองเท้าค่ะ
ม เป็นยังไงคะพี่เอ มันกัดพี่เอไหม <chuckles>
ปัจจุบันนี้เขียดตะปาดตายไปแล้วค่ะ ไม่มีชีวิตอยู่ เพราะว่าเราเอา เราเอาเท้าเลยดันเข้าไปค่ะ แล้วก็แปลกใจว่าทำไมวันเนี้ยเท้าเราบวมเหรอทำไม
ตายใช่ไหมคะ <chuckles>
<laughs> แล้วเราเอารองเท้าเท้าเข้าไปปุ๊บมันใส่ไม่ได้ค่ะพอ
อืม
ค่ะ
เคาะออกมาเป็นเขียดตะปาดค่ะ
อื
โอ้
ม
ยังดีนะคะ
ค่ะ
เป็นเขียดตะปาดถ้าเป็นงูค่ะ
ดีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นงูตะขาบอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ นั่น
คงจะไม่ได้มา
พี่เอเนาะ
น่ะสิ
นั่งคุยให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ค่ะ
แมงป่องเนาะ ค่ะ
โอ้ เขียดตะปาด
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อพวกแมงป่องพวกอะไรต่างๆค่ะ
อืม
เวลาในที่มืดๆนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ระวังด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นอกจากสัตว์ต่างๆแล้วค่ะ ช่วงน้ำท่วมอาจจะมีไฟฟ้าช็อตได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือให้ระวังโดยเฉพาะเราไม่นำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเปียกน้ำมาใช้อะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ระวังพวกสายไฟหรือเสาไฟฟ้ามันอาจจะเกิดไฟฟ้ารั่วได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เคยดูใน ใน เอ่อ ในโทรทัศน์นะคะว่า
อืม
มันมีน้ำท่วมหน้าโรงเรียนค่ะ แล้วก็เด็กออกจากโรงเรียนไป
อืมค่ะ
แล้วก็ไปเอามือไปจับที่เสาไฟฟ้าปรากฏว่าโดนไฟดูดค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อันตรายมากนะคะ
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันจะกระจายเป็นวงกว้างได้ไม่ต่ำกว่าสามเมตรค่ะ
เนาะ อื
อืม ค่ะ
ค่ะ
ม
ประสบการณ์ตรงเหมือนกัน
เนาะ
เจองูค่ะ
ค่ะ
เป็น
งู
ที่ไหนคะ
ไงคะ
เข้าบ้าน
อ๋อ งูเข้าบ้าน
งูเหลือมนะคะ สาม
อืม
อืม
เมตร
ค่ะ
มันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คือมันหนีน้ำเข้ามาพอดี
อืม
ค่ะ
บ้านมี มีมุ้งลวดกั้นไว้
อ๋
ค่ะ
นะคะ มิเช่นนั้นก็จะไม่ได้มานั่งอยู่อย่าง
อ
เป็นไงคะ
นี้เหมือนกัน
ค่ะ <chuckles>
งู
แล้วก็มี
ปกติจะคิด
งูอาจจะกัดใช่ไหมคะ
ปกติเราคิดว่าเจองูจะเจอเนื้อคู่ แต่ว่าน้ำท่วมก็นะ
ไม่
ค่ะ
คะ
อยากเจอค่ะ
ไม่อยากเจอ <chuckles> ค่ะ
ไม่อยากเจอค่ะ
โอ้โฮสัตว์พิษมากมายเนาะที่มากับฤดูมากับน้ำน้ำหลากน้ำท่วมเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ตะขาบก็มานะ มันอยู่ที่ชื้น
อืม
ๆ น่ะ บางที
อืม
อ่า มันหลบอยู่ที่ชื้น ๆ นะคะเปิด
อืมค่ะ
ก่อนจะเปิดดูอะไร สังเกตดูก่อนเนาะบางทีหน้าฝนน่ะค่ะ
อืมใช่อย่างที่บีเล่ามาเจอ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเขียดตะปาดเนาะ
ฉันเจอตะขาบค่ะคุณ
ค่ะ เขียดตะปาด
อืม
ตะขาบงูนะคะ
<chuckles>
ท่านผู้ฟัง
ค่ะ
เออนะคะยังไงต้องระวังเนาะ
แต่ละคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
กรณีที่ เอ่อ อาจจะมีคนในบ้านเราถูกไฟดูดอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือห้ามสัมผัสตัวผู้ที่ถูกไฟดูดด้วยมือเปล่านะคะ
อา
อืม
เราอาจจะใช้ถุงมือยางหรือผ้าแห้งหรือพลาสติกแห้งๆอะค่ะ
อา
เพื่อเคลื่อน เคลื่อนย้ายตัวผู้ประสบภัยอะค่ะ ออกจากพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขาหมดสติอะค่ะ เราอาจจะทำ ซี พี อาร์ ค่ะ ที่ปั๊มที่หน้าอกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็ให้ เอ่อ จะได้เป็นรักษาทันท่วงทีนะคะ
ค่ะ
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 หนึ่งหกหกเก้า
อืม
เนาะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ พี่เอกคะ อย่างช่วงหน้าฝนเนี่ย คนเขาก็หาปลาเนาะ เพราะว่ามันเป็น อ่า
มันเป็นของคู่กัน
วิถีชีวิตยิ่งน้ำหลากมาปลายิ่งเยอะ
อืม
จะมีวิธีป้องกันยังไงไม่ให้คนกลุ่มเนี้ยค่ะตกน้ำจมน้ำค่ะ
ใช่ อืมมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
การช่วยเหลือคนตกน้ำนะคะ หรือจมน้ำอะค่ะ หากเราจะต้องลงไปช่วยในน้ำอะค่ะ ควรจะนำอุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้ติดตัวไปด้วยค่ะ
ค่ะ
เช่นอาจจะเป็นห่วงชูชีพหรือถังแกลลอนเปล่าผูกเชือกค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ขอเล่าอุป เอ่อ ขอเล่าประสบการณ์ตรงเป็นผู้ประสบภัยนะคะ
ค่ะ ไปทำอะไรมาคะ?
ค่ะ
เมื่ออายุสิบ สิบสามปีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เอ่อ ก็คือไปเล่นน้ำเขื่อนที่อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นคนอื่นลงไปเล่นได้เราก็ลงไปเล่น เพราะว่าบางคนตัวเล็กกว่าเราอีกเขายังลงอะค่ะ
อืม
ด้วยความเป็นเด็กอะ
ค่ะ อืม
เราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ พอลงไปอะค่ะ ในเขื่อนอะมันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆอะค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็เดินไปตามก้อนหินนะคะ
อืม
ปรากฏว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างก้อนหินแต่ละก้อนนะคะ
อา ค่ะ
เราก็เอาขาเราลงไปตรงช่องว่างนั้นนะคะ
อืม
อืม
เราก็เลยจมน้ำค่ะ ด้วยความที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ตะเกียกตะกายอะค่ะ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
ค่ะ
แต่
อืม
อืม
โชคดีที่ว่าพี่ที่ไปด้วยกันค่ะ ขอเอ่ยชื่อนะคะ พี่อ๋อยค่ะ
ค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
บ้านเขาเคยอยู่ที่ใกล้ๆกับ เอ่อ แม่น้ำชี เขาว่ายน้ำเก่งมากค่ะ
อืม
อืม
เขาก็เลยกระโดดลงไปช่วย เขาเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ผู้ชายที่อยู่บนฝั่งไม่มีใครกล้าลงไปเลยนะคะ
อืม
อา
อืม
อาจจะเป็นด้วยว่าเด็กๆด้วยกันนะคะ
ค่ะ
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 ก็คือก็สามารถรอดชีวิตมาได้ค่ะ
อืม
อืม
ในความรู้สึกตอนนั้นคิดว่าอาจจะไม่ได้กลับมาหาแม่ที่บ้าน
ค่ะ
อ
แล้วค่ะ
อืมค่ะ
ื ม
มัน
ก็เห็นก็ ก็ถือว่าเราไม่ควรจะปล่อยให้ลูกของเราหรือเด็กๆอะค่ะ ไปเล่นน้ำตามลำพังอะค่ะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ
อืม
อืมค่ะ
อืมนี่ถือว่าพี่เอโชคดีนะเนี่ย
ค่ะ โชคดี
ค่ะ
มีคนที่เขาว่ายน้ำเป็นแล้วลงไปช่วยเนาะ
ที่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
ควร ไม่ควรจะลงไปช่วยคนตกน้ำ
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตได้เองอะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่ตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำอะค่ะ เอ่อ แล้วมีคนไปช่วย พี่อ๋อยเขาช่วยคนตกน้ำ เขาเก่งมากเลยค่ะเขาเข้าไปทางด้านหลังค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเข้าไปทางด้านหน้า ด้วยความที่เรากลัวตายเนาะ เราจะหายใจไม่ได้อยู่แล้วอะ
ค่ะ
เราอาจจะไป
กดคอเขาลงใช่ไหมคะอืม
ไปกด กดหัวเขาลงเงี้ยค่ะ
กดค่ะ
อาจจะตายด้วยกันทั้งคู่ค่ะแต่เขา
อืม
อืม
เข้ามาด้านหลังอะค่ะ แล้วก็เขาก็ลากเราขึ้นฝั่ง
อ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น
ืม
เราไม่ควรจะลงไปช่วยเองนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะหาอุปกรณ์เหมือนที่กล่าวไปแล้ว คืออาจจะเป็นถังแกลลอนพลาสติกก็ได้
ค่ะ
อืม
หรือว่าเป็นเชือกเป็นอุปกรณ์ลอยน้ำอะค่ะ
ค่ะ
อืม
โยนลงไปให้เขาก็ได้เงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม
นะคะ
อันนี้ถ้าเกิดเห็นคนแบบจมน้ำเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ที่พี่เอเจอมานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็
ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะพี่เอก็มีประสบการณ์เหมือนกันในเรื่องแบบนี้แต่ไม่ใช่ตัวเองจมนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
อยากเล่าให้คุณผู้ฟังเป็นอุทาหรณ์เนาะ เป็นอะไรที่
ค่ะ
ค่ะ
แบบเอาไปใช้ได้เนาะ คือแบบเห็นแบบคนอื่นที่เขาบางคนอะเนาะเป็นเด็กอะภาษาเด็กก็ชอบไปอย่างที่พี่เอ๋อะบอกอะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไปชอบเล่นตามบึงตามหนองน้ำอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
พอมันมีแบบเหมือนปูนเนาะมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนขั้นน้ำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่พอมันอยู่น้ำจะเป็นเขาเรียกตะอ่าตะไคร่น้ำใช่ไหมคะ
ตะไคร่อ๋อค่ะ
อืม
ก็ไปยืนตรงนั้นแล้วคราวนี้เออพอดีหลานหลานนะคะ ลงไปแล้วมันลื่นนะพี่เอก็คือก็เลยบอกว่าให้ตั้งสติยืนเฉยๆเพราะว่าถ้ายิ่งดิ้นยิ่งอะไรมันจะลื่นลงไป
อ๋อ
มันก็อาจจะเสียชีวิต
อืมค่ะ
แล้วตัวเองอะก็วิ่งไปหาไม้
ค่ะ
ไปหาไม้ใกล้ๆเนี่ยมายื่นให้
อืม
ค่ะ
เขาจับขึ้นมา เอออันนั้นก็เป็นอะไรที่แบบต้องมีสติอย่างเดียวเลยนะคะ
อืมค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ
ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เล่าให้คุณฟังเอ่อรับทราบกัน
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
นี้
<chuckles>
<laughs> จูนอาจจะมีประสบการณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้แบบเล่าแชร์ให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบกันนะคะ
อืม <coughs> บางที
ค่ะ
อืม
เนาะเด็ก เด็กน้อยที่ไปด้วยกันน่ะ
อืม
เขาเห็นเพื่อนตกน้ำ เขาก็พยายามลงไปช่วยแต่ทีนี้
ค่ะ อืม อันนี้ไม่
ค่ะ
เขาช่วยไม่เป็น
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นจมน้ำเสียชีวิตเป็น
ค่ะ
เป็นกลุ่มนะ
ใช่ใช่
อืม
ก็สร้างความสูญเสียเนาะให้กับ
ค่ะ
อ่า คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วงนี้นะคะ
ใช่
น้ำหลากต้องดูแลเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ดูแลเด็กๆด้วยเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะให้พี่เอนะคะ ช่วยย้ำอีกสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับช่วงนี้ค่ะ ช่วงน้ำท่วมนะคะ มีวิธีป้องกันยังไง
อืม
หรือว่า อ่า มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือ เอ่อ ถ้ากรณีที่บางคนมีอาชีพหาปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ เวลาฝนตกมาบางทีปลามันก็จะไหลมาตามน้ำค่ะ
อืม
ก็จะ เอ่อ อาจจะเป็นอาชีพของเขาด้วยออกไปหาปลานะคะ
ค่ะ
ควรจะแบบว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เสี่ยงต่อการถูกกระแสน้ำพัดหรือตกลงไปในบ่อน้ำลึกได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือต้องปฏิบัติก็คือไม่ไปคนเดียวค่ะ
อืม
ควรไปเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็ไม่นำเด็กไปด้วยค่ะ แล้วก็ควรจะมีอุปกรณ์ชูชีพหรืออุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตติดตัวไปด้วยค่ะ เช่นเสื้อชูชีพ
ค่ะ
ใส่เสื้อชูชีพนะคะ
ค่ะ
หรือมีห่วงชูชีพค่ะ
อืม
มีถังแกลลอนเปล่า มีลูกมะพร้าวเพื่อช่วยในการลอยตัวค่ะ
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็คนที่ไปหาปลาก็คือไม่ควรดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้
แล้วก็
ค่ะ
ไม่ใส่เสื้อผ้าที่หนาเกินไปค่ะ เพราะว่าเวลามันเปียกน้ำมันจะทำให้หนักค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้เราจมน้ำได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรจะไปหาปลาเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็เพราะว่าเวลากลางคืนนอกจากจะเสี่ยงต่อการจมน้ำแล้วนะคะ อาจจะตกลงไปในน้ำแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองอาจจะถูกฟ้าผ่าได้ค่ะ
อืม
อ
ค่ะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำที่คุ้นเคยนะคะ
ืม
แต่ก็ควรจะระมัดระวังค่ะ เพราะว่าช่วงน้ำท่วมอะค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง น้ำมันอาจจะลึกมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม นะคะ อันนี้ก็หลากหลายวิธีเนาะที่พี่เอแนะนำนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่หาปลามันก็แปลกเหมือนกันเนาะ ฝนมาปลามา
อา
ของคู่กันอีกแหละ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
บางคนแบบคือแบบไม่ได้จริงๆ ฉันจะต้องออกหากลางคืน กลางคืนนี่เพราะว่าปลามันออกใช่ไหมคะพี่เอ
อืม
ก็
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าปฏิบัติตามที่พี่เอบอกนี่ก็จะปลอดภัยจากการจมน้ำนะคะ
ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนาะพี่เอ๋เนาะ
อืม
ให้ติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
เขาก็บอกอยู่ทั้งทาง
อืม
อ่า โทรทัศน์นะคะทางสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ออก
อืม
ออกมีคำเตือนออกมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง
อืมต้องปฏิบัติตามด้วยนะ
ค่ะ
บางคนฝืนไง
อืม อา
นะคะ ก็คือไม่ ไม่ฟังทางราชการเนี่ย พอเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ
เกิดการเสียชีวิตก็เนาะเกิดการสูญเสียอีกนะคะ
อืม ค่ะ ก็ติดตามการพยากรณ์อากาศนะคะอย่างใกล้ชิดนะคะ
อืมนะคะ ใช่นะคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังที่มีโรคประจำตัวนะคะ
ค่ะ อืม
เด็กผู้สูงอายุนะคะ ก็ต้องดูแลด้วยนะคะ บางทีฝนตกน้ำท่วมไปรับยาไม่ได้
อืม
ยาที่โรงพยาบาลก็ใกล้หมดอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้อง อ่า ระมัดระวังหลายๆอย่างเลยนะคะ ถ้าหาก
ค่ะ
อ่า ก็ยังมีคำเตือนนะคะ ตะโกนโยนยื่นนี่ก็ยังสามารถใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะพี่เอกคะ
อืมยัง ค่ะ
ค่ะ ตะโกนโยนยื่น ตะโกนก็คือเวลาตกน้ำอ่ะ ตะโกนเรียกคนเข้ามาช่วยเลย
อืม ใช่
อืม นะคะ
ค่ะ
โยนก็คือโยนสิ่งของให้เขาเก็บนะคะ อ่า ก็คือถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่ต้องกระโดดลงไปนะคะหาอุปกรณ์ให้เขายึดเหนี่ยวนะคะ
อืม ค่ะ
ยื่น ยื่น อ่า ตะโกนโยนยื่นนะคะ อันนี้ก็เป็น
อืม
เป็นหลักเนาะ
อันนี้สำหรับ เด็กโตเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กอะค่ะพี่เอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะอย่างต่ำกว่าห้าปีเนี่ย บางคนคิดว่าไม่เสียชีวิตหรอกแค่
อืม
แค่จมน้ำ แต่มันมีข่าวออกมาเนาะ บางทีมีแค่ถังเล็กๆ หัวทิ่มไป
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เสียชีวิตได้นะคะ อยากให้พี่เอแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ ที่อายุต่ำกว่า
ค่ะ
ห้า ปีนะคะ กรมควบคุมโรคก็แนะนำว่า
อืม
เอ่อ ใช้สโลแกนว่า อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้มค่ะ
อืม ค่ะ
อย่าเข้าใกล้ก็หมายถึง อย่าเข้าใกล้แหล่งน้ำค่ะ เพราะว่าอาจจะพลัดตกลื่นลงไปในน้ำได้นะคะ แล้วก็อย่าเก็บค่ะ อย่าเก็บสิ่งของที่ตกลงไปในน้ำด้วยตัวเองนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเก็บอะค่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนที่น้องต่อยพูดว่า เอ่อมีของหล่นลงไปใน
อืม
เอ่อ ถังน้ำ
ในอ่า
ค่ะ
เล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
เด็ก ยื่นมือลงไปเก็บหัวทิ่มลงไปอะค่ะ
อืม
ก็ทำให้เสียชีวิตในหลายๆรายแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าก้มค่ะ ก็คืออย่าชะโงกลงไปในแหล่งน้ำหรือตุ่มน้ำถังน้ำเพราะอาจจะหัวทิ่มอะค่ะ
อื
อืม
นะคะ
ม อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้มเนาะ
ใช่ค่ะ เด็กเล็ก
ค่ะ
ค่ะอืม
อะค่ะ
อืม
บางทีอะเนี่ยต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะ นะคะ
ค่ะ
บางทีอย่าคลาดสายตาเลยนะ เพราะว่าเด็กเล็กน่ะ เขาจะไปเรื่อยเนาะ เขาไม่รู้หรอกว่าตรงไหน
ค่ะ
ใช่
มัน มันเป็นอันตรายนะคะเนี่ย พ่อแม่ต้อง
อืม
ต้องดูเป็นพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเด็กเล็กนะคะ สำหรับเด็กโตที่น้องหนิงพูดไปอยากให้พี่เอย้ำอีกสักครั้งนะคะ
ค่ะ
ตะโกนโยนยื่นนะคะ
ค่ะ ก็คือตะโกนโยนยื่นสำหรับเด็กโตนะคะ
ค่ะ
ก็คือนอกจากที่เราจะเน้นว่าไม่ให้เด็กๆไปเล่นน้ำกันตามลำพังแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็คือเราไม่ควรจะกระโดดลงไปช่วย เพราะอาจจะถูกกอดรัดจากผู้ประสบภัย
ค่ะ
เราอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตตามไปด้วยนะคะ
อืม
การตะโกนนะคะ ก็คือเราควรจะตะโกนให้คนมาช่วยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ผู้ ผู้ที่ว่ายน้ำเป็นเขาจะได้มาช่วย แล้วก็จะมีการโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หรือโรงพยาบาลใกล้เคียงให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โยนก็คือโยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ
อืม
เพื่อให้คนตกน้ำอะค่ะ เขาเกาะ เช่นถังแกลลอนพลาสติก ขวดน้ำพลาสติกเปล่า หรือว่าวัสดุที่ลอยน้ำได้เป็นโฟม เอ่อ ต่างๆนะคะที่ลอยน้ำได้อะค่ะ
อืม
แล้วก็ยื่นก็คือยื่นไม้หรือยื่นเชือก หรือ หรือยื่นผ้าขาวม้านะคะ ให้คนตกน้ำจับ แล้วก็เราก็ดึงขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือตะโกนโยนยื่นนะคะสำหรับช่วยเหลือคนตกน้ำค่ะ
อื ม
อืมค่ะ
ค่ะ ก็อีกคนนึงตะโกน อีกคนนึงโทรศัพท์ไหมคะพี่เอ๋ หมายเลขที่เราต้อง
ใช่
ค่ะ
โทรให้แบบมาเป็นฉุกเฉินก็คือหมายเลข หนึ่งหกหกเก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเกิดเจอคนที่แบบตกน้ำนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าเห็นจริงๆ อย่ากระโดดลงไปใช่ไหมคะพี่เอ๋ อย่าไปช่วย
ใช่ใช่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เราว่ายไม่เป็นด้วย แล้วเกิด เอ่อ อีกคนนึงก็เหมือนที่พี่เอ๋บอกว่าเขาเหมือนอยากตะเกียกตะกายอะเนาะ คนเราก็กลัวตาย อีกคนนึงลงไปช่วยก็กดลงไปก็จะตายเป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการป้องกันการจมน้ำนั่นเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณค่ะทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้าค่ะเรื่องของการป้องกันค่ะการจมน้ำนั้นจะต้องทำอย่างไรมีวิธีอย่างไรบ้างค่ะสัปดาห์หน้านะคะกลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการเรื่องเล่าจากห้องรับแขกสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณกำลังรับฟังรายการเรื่องเล่าจากห้องรับแขกทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ทุกเรื่องเล่าทุกเรื่องราวในรายการเรื่องเล่าจากห้องรับแขก